น้องโบสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะน้องโบ ขนมตาล <laughs> คุณครูสวัสดีค่ะใช่ไหมเนาะ เรียกคุณครูได้ไหมเนาะ ขออนุญาตเรียกคุณครูนะคะขอบคุณนะคะขนมตาลขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แวะมากินข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะเป็นผัดฉ่าปลาดุกทอดนะปลาดุกทอดผัดฉ่า อร่อยอร่อยนะคะจะเป็นเมนูเผ็ดนิดนึงนะคะเผ็ดนิดนึง เดี๋ยวหั่นมะเขือไอ้นี่ก่อน พริกโรยหน้าหน่อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณขนมตาลนะคะ ขอบคุณนะคะคุณครู วันนี้ทำเมนูอะไรกินคะเป็นผัดฉ่าปลาดุกทอดนะคะ ผัดฉ่าปลาดุกทอด จะเป็นเมนูเผ็ดนิดนึงแล้วก็มีเมนูหวานก็คือ กล้วยบดชีนะคะเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะทำกล้วยบดชีด้วยนะคะ ก็ แว้นตามสบายนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะมีเวลาก็แวะมานะคะแวะมาแวะไปได้ทุกบ้านเลยนะคะบ้านไหนขึ้นแดงๆเราก็ไปได้เลยนะคะบางทีมันก็เด้งบางทีมันก็ไม่เด้งเนาะเราก็เข้าใจนะคะ เดี๋ยวอ่านบ้างไม่อ่านบ้าง <laughs> ขอบคุณนะคะทุกเลิฟทุกไลค์นะคะขออนุญาตล้างมือแป๊บนึง ขอบคุณนะคะน้องโบขอบคุณน้องดานะคะ ใครมามั่งเนาะ พี่ไก่ทักใครไม่ทั่วขออภัยด้วยนะคะขอบคุณนะคะพี่ไก่สวัสดีจากพี่ไก่ทุกๆบ้านเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะพี่ไก่ เราเข้าใจกัน ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณพี่ไก่จากน้องดานะคะผลไม้สวยๆ เป็น กล้วยนะคะกล้วยน้ำว้า หมูพี่บูยัมมี่ยัมมี่ <laughs> นี่ แซ่บๆอร่อยอร่อยยัมมี่นะคะยัมมี่ หอมหอม เดี๋ยวต้องผัดไอตัวอะไรนะ เขาเรียกมะเขือให้มันสุกเกดจะชอบเป็นมะเขือให้มันสุก สุกประมาณเนี้ย มันจะนิ่มแล้วมันจะอร่อยเนื้อน้ำแกงมันจะเข้าไป ใน มะเขือ อร่อย โอเค นี่นะคะ เดี๋ยวเก๋จะใส่ปลาเนี่ยนะคะ นี่นะคะปลาดุกนะคะปลาดุกที่เราทอดไว้นะคะ เราก็จะใส่ไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปโคเล่โคเล่ข้างในเนี่ยมันก็ โคเล่โคเล่อีกแล้ว หายไปนานนะโคเล่โคเล่เนี่ย เดี๋ยวลงไปคลุกเนี่ยมันก็จะแตกออกเป็นชิ้นๆเอง หรือว่าจะหัก เราจะหักก่อนก็ได้นะคะ เราจะหักตัวปลาออกให้มันแยกออกจากกันก็ได้นะคะ ได้เหมือนกัน แล้วก็ตามด้วยพริกนะคะ พริก นี่นะคะ ปะผัดไอตัวน้ำให้น้ำซอส ผัดฉ่ามันโดนที่ตัวปลาทุกชิ้นนะคะ มันจะอร่อย มะเขือเนี่ยก็อร่อยนะคะมะเขือ เพราะว่าเรา สุกแล้วมันจะนิ่ม น้ำแกงมันก็น้ำตัวผัดฉ่ามันเข้าไปอยู่ในเนื้อปลาในเนื้อมะเขือมันจะอร่อย นี่นะคะ สำหรับเมนูผัดฉ่าปลาดุกทอดนะคะ ปลาดุกทอดผัดฉ่านะคะ นี่น่ากินมากๆเลยค่ะยัมมี่ยัมมี่เลยนะคะ เห็นไหมเห็นไหมตักข้าวรอได้เลย